ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ เตือนภัย มิจฉาชีพส่ง SMS แจ้งว่าได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาท หลอกให้ติดตั้งแอปพลิเคชันปลอม หลอกลวงลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ กลโกงควบคุมโทรศัพท์ดูดเงินออกจากบัญชีธนาคาร กองบังคับการตรวจสอบสวนและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือตำรวจไซเบอร์ ตรวจสอบพบผู้เสียหายหลายรายได้รับข้อความ SMS จากหมายเลขโทรศัพท์ที่ไม่ทราบแหล่งที่มาแจ้งว่า คุณได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทโปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ พร้อมกับแนบลิงก์ให้เพิ่มเพื่อนทางแอปพลิเคชัน LINE เมื่อผู้เสียหายติดต่อไปยัง LINE ดังกล่าว มิจฉาชีพจะหลอกลวงสอบถามข้อมูลเบื้องต้นว่า เป็นผู้มีสิทธิได้รับเงินดิจิทัลหรือไม่ จากนั้นจะให้ติดตั้งแอปพลิเคชัน ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล 10,000 ผ่าน Play Store เมื่อทำการติดตั้งเสร็จสิ้น จะหลอกลวงให้ผู้เสียหายทำตามขั้นตอนต่างๆ เริ่มจากการให้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนบุคคล ชื่อนามสกุลเลขประจำตัวประชาชน อาชีพและรายได้เพื่อตรวจสอบสิทธิ จากนั้นจะให้ตั้งค่าให้สิทธิการเข้าถึงโทรศัพท์มือถือ หรือการให้สิทธิควบคุมโทรศัพท์มือถือที่ผู้เสียหายใช้งานอยู่ หลอกลวงให้กรอกรหัสพิน 6 หลักที่ผู้เสียหายใช้งานอยู่เป็นประจำ รวมไปถึงหลอกลวงให้ทำการสแกนใบหน้า หรือหลอกลวงให้โอนเงินค่าธรรมเนียมในจำนวนเล็กน้อย เพื่อนำรหัสการทำธุรกรรมธนาคารของผู้เสียหายไปใช้ แล้วเข้าควบคุมโทรศัพท์ของผู้เสียหายเพื่อโอนเงินออกจากบัญชี ดังนั้นจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อเป็นเด็ดขาด สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ